ปลามันจะล้าได้ยังไง มันไม่ล้า
โอ้ยมันถึงใจ ขึ้นไปขึ้นอีกมันถึงนี่ไป
แซ่บๆค่ะมากินน้ำกันจ้า มาเด้อพี่น้องปอกป่ายฮะ
นะ ลงคะแนนมาเลยดิ
ลงมาแล้ว มาเบิ่งเนาะ บางคนได้รอยเต็มพุ่น
นี่เปิดช่องเก้าเหรอ
บางคนได้รอยเต็มพุ่น
ใครอะใคร เส้นสีข่อยอยู่ซ้ายข่อยคือหาบ่เห็น
ก็เปะไปอยู่
สีได้น้อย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 
มีหลายสี ของเจ้านั้นอยู่ข้างหลังไหมอยู่ข้างหลังพี่
อยู่หลังเด็กข่อยมักอยู่หน้าเจ้า ข่อยบ่มักอยู่หลัง เราต้องท่องทัวร์ให้หมดทุกคน ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ซีเรียสกับคนหนึ่ง
พูดอะไร เรียกกับคอยเหรอมันจะปีเด้ง พี่น้องกินแล้วคืออิ่ม
บ่อิ่มไปหาหมอเถอะนิสัยหมอมันก็ของ
กินแล้วคืออิ่มนะ
โอ้เข้าใจแล้วโอ้
เออนี่หรือบางกอก
เข้าใจแล้วนี่คือบางข้อ ว้าว
เก่งมาก ฉันเก่งมาก
เข้าใจแล้ว
แซ่บๆจ้า
เข้าใจเจ้าละเจ๊ เข้าใจแล้วเจ๊
นอนนะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะเจ๊เนาะ
ฮะ
นอนก็นอนไม่ต้องเคาะน้อง
ใครมาให้กินน้ำมากินน้ำดอกไหมเจ็บ เจ็บขาเจ็บแน่พี่น้อง แซ่บ
เป็นแสบเป็นแสบแสบกันที่สวง
ตำลาวตำ
ตำไทยตำลาวหายห่วง
ตาข่อยคือดีเห็นหอนงัวควายอยู่ปูนไกลๆ ตาหากิน มันจะว่าเป็นเขียดมันจะอยู่ดีป่ะ
อย่าแหงหลาย
ถ้าบ่มีน้ำเขียดเป็นจะออกดีเนาะใช่เอาอ่อน
อย่าดึงขึ้นมาไม่เอาไม่ใช่เท้าเอาลงไป
แม่ท้องกับที่สองอะไรติด
ฮะ
แม่ท้อง
อุ้ย
มาเบิ่งนี่ล่ะ
นงรักเป็นคนให้คะแนนอ่ะ
อืม
นงรักให้คะแนน แปดทอง200คะแนนเต็ม มาแมน
แม่เป็นอะไร
200ร้อยร้อยเนี่ย ไม่ใช่ให้มันเต็มปานนันดอก
ไก่เอ้ยไก่ไก่จนก็จนจนน้ำ ว้าว
เพื่อ <laughs>
ฟังในคำว่าข่อยแก้ปากอยู่นั่นน่ะ
มันขัดกับความจริงมากเลยมันไม่ใช่
ใช่ไงมันขัดกับความจริงมากเลย
มันไม่ใช่
ขัดกับความจริงที่สุด
พี่น้องกินแล้วมันก็อิ่ม เนี่ยกินแล้วมันก็อิ่มเนี่ย
ไม่สนใจกิน
อิ่มแล้วล่ะเดี๋ยวเขาจะได้ขายอีก พี่นึกอยากกินพี่ว่าไปอยากกินบักยงชิด
จะซื้อมาเหรอ
ที่นั่นตลาดนี่ล่ะ
ใช่ปะ
60 บาท
โลนะ
บ่รู้ฮอดโลบ่เพิ่นใส่ถุงไว้เลยน่ะ เป็นนี่ พี่ก็เลยว่ามันสิหวานบ่น้อซั่นดอก หวานเห็นว่าบ่เป็นตาอันนะแต่หวานแซ่บ
บัวอะไรนี่พี่จะบอกมองใหม่มองใบ
มันเม็ดมันใหญ่เนาะ
เออเพชรมันเป็นไง
เห็นของพวกปลาสองปลูกได้ต้นซ้ำนี่แหละดกอยู่เด้แต่มันโลนว่ะฝนตกล้มน่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีจ้า